คาเอชิโทคิ เวลาที่ต้องคืนกลับตำนานญี่ปุ่น หลอนลึกสะท้อนความผูกพัน ที่ไม่อาจสลัดหลุด ในชนบทเงียบสงบแห่งหนึ่ง ของจังหวัดนิงาตะมีหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่กลางหุบเขาอันเงียบงันหมู่บ้านนี้มีประเพณีลึกลับที่เรียกว่าคาเอชิโทคิ แปลตรงตัวคือ เวลาที่ต้องคืนกลับคืนอะไรนั้น ไม่มีใครพูดชัดคนเฒ่าคนแก่จะเอ่ยถึงมันอย่างคลุมเครือทว่าแฝงไปด้วยความหวาดกลัวจุดเริ่มต้นของความสยอง ตำนานเล่าว่าในสมัยเอโดะมีหญิงสาวชื่อว่าทาเอะอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้เธอเป็นคนใจดี และมีพรสวรรค์ ในการเย็บปักวันหนึ่ง ขณะเข้าไปในป่าเพื่อเก็บดอกไม้เธอพบชายแปลกหน้าผู้บาดเจ็บสาหัสใกล้ลำธารด้วยความสงสารทาเอะพาเขากลับมารักษาที่บ้านของตนเองแม้ จะไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนชายผู้นั้นหายดีในไม่กี่สัปดาห์และก่อนจากลาเขามอบกล่องไม้ดำใบหนึ่งให้เธอบอกเพียงว่า เมื่อถึงคาเอชิโทคิจงคืนสิ่งนี้มิฉะนั้น เจ้าจะไม่มีวันหลุดพ้นทาเอะเปิดกล่องนั้นออกหลังชายผู้นั้น จากไปข้างในเป็นเพียงกระจกเงาเอ กากาแตกบิ่นและเศษผ้าไหมขาดขาดเส้นผมยาวปนเปื้อนเลือดเธอไม่เข้าใจแต่ก็เก็บมันไว้ตามคำสัญญา ทุก ยี่สิบเจ็ด ปีทุกๆ ยี่สิบเจ็ด ปีหมู่บ้าน จะมีเหตุการณ์ประหลาด คนเริ่มหายไปทีละคน เริ่มจากสัตว์เลี้ยงจากนั้นเด็กเล็กจากนั้นผู้ใหญ่ ตามด้วยเสียงฝีเท้ายามค่ำคืนเสียงเคาะประตูสามครั้งและกระจกในบ้านจะร้าวเป็นเส้นเหมือนรอยแผลในคืนนั้น ถ้าคุณเคยรับบางสิ่ง มาแล้วไม่คืนเมื่อถึงเวลานั้นมันจะมาทวงกลับและไม่ได้ทวงแค่สิ่งของตอนจบของทาเอะเมื่อคาเอชิโทคิมาถึงในปีที่ ยี่สิบเจ็ด หลังจากเธอได้รับกล่องทาเอะก็เริ่มฝันเห็นชายผู้นั้นอีกครั้ง ยืนนิ่งอยู่ข้างเตียง พร้อมพูดเพียงคำเดียว ถึงเวลาแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นทาเอะหายตัวไปเหลือเพียงกล่องไม้ดำเปิดทิ้งไว้หน้ากระจกเงาที่ตอนนี้มีภาพใบหน้าเธอถูกฉีกยิ้มกว้างผิดมนุษย์ และเลือดที่ไหลเป็นทางจากกรอบสะท้อนนั้นคำเตือนจากคนในหมู่บ้านปัจจุบันคนในหมู่บ้าน ยังเล่าขานกันว่า หากคุณได้รับของขวัญจากคอนอแปลกหน้า ในที่ที่ไม่ควรมีใครอยู่ให้รีบคืนมันภายใน ยี่สิบเจ็ด ปีไม่เช่นนั้น เมื่อคาเอชิโทคิมาถึงคุณจะไม่มีวันได้คืนอะไรอีกเลย แม้แต่ตัวคุณเอง